ในใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทที่ได้เวียนมาบรรจบครบ 6 รอบ ในวันที่ 28 กรกฎาคม 2567 ปวงข้าพุทธเจ้าทั้งหลายต่างชื่นชมในพระบุญญาบารมี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมที่ทรงมีต่อปวงประสบนิกร ตลอดระยะเวลาอันยาวนานเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันล้นเกล้าที่มีต่อเหล่าประชาชนชาวไทย
ป้องกันอัมพาตตามโครงการแสงนำใจไทยทั้งชาติ เดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ 10 เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ในวันนี้
ชาติเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ 10 เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องใน โอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ร่วมกับทุกท่านณบัดนี้ครับ
พระเกียรติในนามของพี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานีครับ ยิ้มเลยครับขอให้นะครับมือขวาขอมือขวาด้วยครับ อุบลราชธานีสู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ ใช่โย ใช่โย ครับท่านประธานครับ
จุดสตาร์ทโครงการเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งหนึ่งพระกระจากดแตรปล่อยขบวน ยาวไปค่ะยาวไป โอ้โห นี่นะคะ คิดมาเลยค่ะท่านนายนะคะ ฟิตมาเลยค่ะ10 กิโลค่ะ ไม้บอกมือกันหน่อยนะ ขอเสียงกองเชียร์หน่อยแล้ว โอ้โหนะและในนั้นนักเรียน เขายังไม่ถึงปลายแถวเลยค่ะอาจารย์เนี่ยโอ้โหสุดโอ้โหคนลูกหูลูกตากันเลยค่ะ
เต็มไปด้วยรอยยิ้มและพลังที่ยิ่งใหญ่ของพี่น้องชาวจังหวัดเรา
ใช่ค่ะเราไม่ต้องเป็นห่วงเป็นใยเรื่องของสุขภาพการดูแลนะคะวันนี้ท่านนายแพทย์ธีรพงษ์แก้วภมรนายแพทย์สาธารณสุขนี้นึกว่าท่านจะไปเดินวัดรองท้ายขบวนเลยค่ะอาจารย์แดง
สุดยอดครับ
เอาละค่ะยังไม่หมดกิจกรรมนะคะท่านจะเดินเรา เข้าเส้นชัยกัน
โอ้โหเป็นภาพที่น่ารักน่าภาคภูมิใจ ครับของ พี่น้องชาวอุบลราชธานีของเรานะครับ
มีสีสันของเด็กๆ โอ้ ตาบนเวทีเลยลงเวทีได้เลยมาตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ200 ชิ้นนะคะ200 ชิ้น
ก็แล้วอากาศเนี่ย
กับพิธีกร
โอ้โห ตั้งแต่ก่อน
เส้นทางที่เราได้เป็นจุดปล่อยตัวนะคะแล้วก็จุดสตาร์ทและจุดสิ้นสุดของการแข่งขัน39ก็มา70 กว่าก็มา10 กว่าปีก็
เรา
มา3 ปี
สุดยอดมากเลย
นิวก็มาด้วยประกันสุขภาพนะพี่นิวมาแล้วนะแล้วค่ะ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งต้นแบบในการเดิน
ท่านเป็นท่านวิทยาท่านท่านส่วนราชการนะคะท่านเป็นการท่านการศึกษาและกีฬาได้มอบเหรียญนะคะให้กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านนี้นะคะเพื่อเราวิ่งเข้าสู่เส้นชัยและผู้บริหารค่ะโอ้ขอบพระคุณท่านค่ะ
โอ้โหขอบคุณครับสุดยอดจริงๆครับสุดยอดจริงๆนะครับ ทุกท่านเลย ต้นแบบสุขภาพของเรานะครับ โอ้โห 5 กิโลเมตรผ่านไปใช้เวลาประมาณ 40 นาที
ใช่แล้วค่ะ โอ้ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ
ยอดเลยต้นแบบสุขภาพได้ ยอดเลยครับผม
ขอเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดถ่ายรูปตรง รองนะคะท่านรองนำทีมเข้ามา จะเข้าสู่เส้นชัยค่ะ
โอ้โหยอดมาก